สวัสดีครับ สวัสดีครับผมบ่าวบึงกาฬวันนี้ก็จะมาตัดเหล็กทำหลักคืนให้ดูครับผม นี่นะผมนะหลักทองแดงนี่ครับผมนะดูครับผม หลักทองแดงครับผม ตัวนี้มัดละสิบกิโลครับผม ความหนาอยู่ที่ สองจุดหก ครับผมเนี่ย เป็นหลัก ทองแดงครับผม ทองแดงชุบครับผมไม่ใช่แบบทองแดงแท้ชุบครับผมแบบชุบ นี่ สิบกิโล วิธีตัดง่ายๆครับผม แล้วแต่เทคนิคแต่ละท่านครับผมเนี่ย คือก็จะเป็นแบบแบบนี้นะผมนะหลักยาวๆนะผมนะ จะเป็นเส้นยาวๆ จะได้มาตัด ความยาวอยู่ประมาณสิบ หกครึ่งจะลงตัวครับผมเหล็ก ทองแดง อันนี้ส่วนหนึ่งครับผมเดี๋ยวตัดให้ดูก่อน มาวัดก่อนครับผม ก็ทำง่ายๆครับผม มัดครับผม นี่นะผมนะ ขีดเส้นมาแล้วครับผมนี่มีเส้นอยู่ระยะห่าง อยู่ที่ สิบหกครึ่งครับผมเนี่ยสิบหกก็ประมาณนี้ครับผมเนี่ย สิบหกครึ่งนะครับเนาะ ก็จะใช้ปากกาเคมีครับผม วัดขีดครับผม มันจะได้ตัดถูกครับผมเวลาตัดถ้าตัดทีเยอะมันตัดยาก วัดตัดครับผมเดี๋ยวทำการตัดให้ดู ไม่ต้องใช้ไฟครับผม โอเคครับสุดพอดี ตัดหลักทองแดงอยู่ที่สิบหกเซนครึ่งหน่อยๆครับผม แล้วก็จะแหลมปลายให้ดูครับผม มา ขึ้นมาข้างบน วิธีการตัดครับผมนี่ ก็ดูรอยครับผม ตัวนี้ครับผม ใช้ตัด ทุนแรงไม่ต้องใช้ไฟเบอร์หรือ เครื่องเจียร์ครับผมตัวนี้ตัดเลยครับผม เป็นรุ่นเล็กนะผมนะ รุ่นเล็กใช้ตัดง่ายดี นี่ครับผมตรงรอย จะมีรอยตัดอยู่ครับผมเนาะ กดนิดหน่อยครับผม ขาดแล้วครับผม ตัดง่ายๆแล้วก็ไปแหลมปลายครับผมก็เดี๋ยวเทคนิคแหลมปลายเดี๋ยวสอนอีกทีนึงครับผม ตัดครับผม ตัดให้ตรงรอยครับผม ก็จะได้มาเป็นหลักคืนครับผมอยู่ประมาณนี้ครับผม ความยาว นี่ก็อยู่ที่การวัดครับผมเนาะ คร่าวๆให้ดู ก็จะมาตัดครับผม อันหนึ่งตัดได้เยอะครับผมไฟเบอร์ก็ตัดได้เหมือนกันแต่ว่าต้องต้องมัดให้ดีครับผมมัดถ้ามัดไม่ดีมันก็แตกออก อันนี้มันจะตรงครับผม ไม่ต้องใช้ไฟด้วยทุนแรงด้วยครับผม ตอนใน ทำให้ปลายมันแหลมก็ใช้ลูกหมูก็ได้ครับผมลูกหมู ความลงก็ เจียเลยครับผม นี่ เป็นหลักทองแดง ความหนาก็อยู่ประมาณ สองจุดหก ครับผมมิล ความหนาของเหล็กครับผม ถ้าใหญ่กว่านี้มันก็ ไม่สะดวกเท่าไหร่ไม่สวยครับผมพอดีครับผม สองจุดห้า สองจุดห้า ยังน้อยอยู่ สองจุดหก พอดีครับผม สองจุดหก มิล นี่ครับผม ตัดง่ายๆครับผมเนาะนี่เทคนิคก็ใช้ตัวนี้ครับผมทุนแรง ถ้าใช้เครื่องตัดทีเยอะๆมันตัดยากครับผม อันนี้ง่ายหน่อยครับผมตัดเอาตัดเอาเลย เทคนิคง่ายๆครับผม ถ้าใช้ เอ่อเลื่อยตัดก็ตัดยากครับผมอันนี้ขาดเลยง่ายๆครับผม ก็จะอยู่อย่างนี้ครับผมหลักทองแดงทำคืนนะครับผมนะ ออกมาเป็นรูปแบบนี้ก็ไปฝนครับผมให้มัน ฝักลงดินได้ครับส่วนนี้เนาะส่วนตรงนี้ส่วนปลายครับผม เราตัดไปก่อนเดี๋ยวอันนี้ให้ดูครับผม ใช้ลูกหมู ก็เร่งทำคืนครับผม ก็พูดคุยกันได้ครับผมสอบถามกันได้ครับผม ทำคืน จะเข้าฤดูไอ้นี่แล้วต่อไก่แล้วครับผม ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนอยู่อีกประมาณเดือนหนึ่งแล้วเนาะ ออกพรรษา ออกพรรษานี่ก็ เล่นได้เลยครับผมท่านที่ชอบการ ไปเที่ยวป่า อันนี้ทำคืนครับผม แล้วแต่ใช้คืนตีคืนหลักได้หมดครับผม คืนทาง อันนี้คือเทคนิคการตัดหลักทองแดงครับผม เทคนิคของบ่าวบึงกาฬครับผม ง่ายๆนะครับนะนี่ง่ายๆเราวัดแล้วก็เห็นจุดวัดครับผมเนี่ยเนาะ นี่ครับผมวัดไว้ขีดไว้ครับผม ตรงนี้ครับผม แล้วก็จะตัด จะได้เท่ากันครับผม ปกติมันจะยาวอย่างนี้ครับผมเราก็มาตัดเอา ตัดมาแต่งเอาครับผมเหล็กมันจะยาวเหล็กทองแดง เป็นชุบแล้วครับผม สิบกิโลมัดละสิบกิโล ตัดทีเยอะๆก็ ใช้วิธีนี้ครับผมแล้วแต่ท่าน ท่านไหนสะดวกก็ตัดเอง หรือช่างตัดเองก็ได้ครับผมแล้วแต่อันนี้ก็ทำเองเลยครับผมทำเองทั้งหมดครับผมคืนหลักคืนผีเสื้อ บ่วงแขนนะครับผมได้หมด อันนี้เทคนิคตัดเหล็กครับผม ถ้าใช้ที่ตัดใหญ่ก็ หนักครับผมอันนี้พอดีพอดีมือครับผม ตัดง่ายๆครับผม จะได้ทุนแรง ไม่ต้องเอาเลื่อยตัดเหล็กมาตัดทีละอันก็ตัดยากครับผม ถ้าไฟเบอร์ก็ตัดยากนี่ครับผมตัดง่ายๆกดลงกดลงเลยครับผม นี่ครับผมลักษณะ ของขาดครับผม ตัดได้เร็วครับผมตัดทีละอันครับผมทีละสองก็ หนักมือ ตึงมือครับผม นี่ครับผม ง่ายๆนะครับนะ หารอยที่มาร์กไว้ก็ตัดครับผม เดี๋ยวเราจะเอา แหลมให้ดูครับผมมา อ่ะลักษณะครับผมเจียครับผมหงายลูกหมูขึ้นครับผมลูกหมูก็คือหินเจียนั่นแหละครับผม แล้วก็กดกระปั่นปล่อยหาที่รองครับผมไม่ให้มันขยับ ง่ายๆครับผมนะ นี่ครับผม แหลมปลายเรียบร้อยครับผมง่ายๆเทคนิคของบ่าวบึงกาฬครับผมนี่ครับผม ก็จะได้มาเป็นอย่างนี้นะผมนะ พอตัดเหล็กก็ จะได้มาแหลมครับผมเนี่ย จะได้ปักลงดินง่ายๆครับผมอ่ะโอเคครับผม คลิปนี้ก็ฝากขอบคุณครับผมสำหรับบ่าวบึงกาฬนอนนาครับผมโอเคครับขอบคุณครับ